ไอ้ก่อนสิเฮ็ดก็เอาอาทอสองก่อนล่องทานเนาะ ก็
นะครับความหวังของหมู่บ้าน
ต้องก็ใส่ไปเบิ่งไปน้ำกันจนว่าก้นฮอดดินนะพี่น้องก็เป็นปลาคนเดียวของโลก ย่อนมาลงบ่ไกล
นะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพจสนามไฟมาเด็ดนะครับ มื้อนี้นะครับสายจิ๋วนะครับมื้อนี้เฮามีภารกิจนะครับ ไปจุดไปปล่อยไฟทอสาม คุณกับทอนิวนะครับคุณใหญ่กำลังมัดหางนะครับ มื้อนี้ไฟล่างตาพี่น้องนี่ครูมันนะครับ ไฟล่างไฟล่างตาหรือล่างขาด้วยนี่ อ่ะ ครูมันหน่อยบ่ผ่านนะไปจุดอยู่เขาไปจุดบ้านไหนเลยมื้อนั้น ยโสเนาะมื้อนั้น เมื่อนั้นไปจุดยโสนะครับบ่ผ่านนะครับครูมันนะครับแต่ว่าบางนี้ทอสามบางนี้นะครับ มาทางมาตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ กดจอหูไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้เวลา สมควรนะครับมื้อนี้เฮาสิไปจุดอยู่สนามสุรินทร์เพิ่นนะครับ เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันนะครับ ว่า มื้อนี้ ไผ่สีทองบังที่สองนะครับทอสามจะเป็นยังไงนะครับ
เนาะ มันมาทำได้ อันนี้ก็ได้เด็กๆนะมัน
เท่าไหร่ได้ไง แต่ว่าเลขมันนั่นโพดไว้พอหรอ
เพราะว่า เราสิไปแวะหาไปเก็บนำ
เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทาง อ่ะวันนี้ของบดหน่อยชิ่งครับ นายนัดมาอยู่นะครับ
กลับบ้านไปหาลูกกับเมียอยู่
โอ้ยังว่ากลับมาหาลูกกับเมีย <laughs> ในเวลาเดินทางนะครับ วันนี้หนังกรน้อยล่มปิดเทอมพอดีนะครับ <laughs> ไผ่สีทองรุ่นจูเนียร์ก่อนหน่อยวะ เวลาแบกของมึงท้ายมึงหัวเดี๋ยวมันเอาแต่หน่ายของไปข้างหลังหมูติด <laughs> ไปพี่น้องเดินทางครับ มาหับสร้างใหญ่อีกหนึ่งทันนะครับคุณ มาหับพอดเทือนนะครับ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปมึง โซมหนานะครับ หมู่บ้านตัวตัวอายผมบอกคือไปรับหอหาถุงที่ผมหาถุง
เขาไปกินเขาว่าไป
โอ้ยอยู่ไฟหาถุงตรงไหนก็อยู่อยู่ไฟหาถุง
เพิ่นว่าอันไก่ไก่ตัวใหญ่บ่คือน้ำเดียวแต่เพิ่นว่า
อ่ะอันนี้ไอ้เทพกับไฟนะครับเทพตำรวจนะครับเพิ่นกับไปนั่น โอ้ผมว่าต้องหากันยังนะครับ อืมต้องหายังบางนะครับ ก็บริสุทธิ์เนาะบางเดียว มีไฟมีใครไฟเทพตำรวจนะครับ ไปพี่น้องได้แล้ว มาครับไอเทพนะครับก็จะเดินทางไปกันปะ อ่ะเราก็เดินทางถึงสนามเรียบร้อยนะครับกำลังเข้าสู่สนามแต่ยังไม่ลงรถนะครับคุณ สนามอยู่คุณนะครับ มาถึงประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะครับเนี่ยเราจะลงรถแล้วไปเตรียมอุปกรณ์ กันปะ เอ้ยกระขากระบุญของไส้แสนกันนี่น้องคนหลายนะครับ เอาไปอยู่ไกลๆหมู่เลยเด้อ <laughs> อ่ะนี่ไปหายุงเข้ากันนะครับ มุมหลายครับมือนี้ นะมาหอดจอดถึงนะครับก็มีแต่สนาของไฟแสนของไฟหมื่นนะครับปูนเต็มอยู่พี่น้อง ภาคกบุญของไฟแสนนะครับปูน ไฟสีทองโชคประเสริฐนะครับไฟดุนที่เอนะครับปูน เจเอสคามานะครับอ่ะ พี่น้องเดี๋ยวเอาไฟลงรถกันนะครับ
งามแล้วเลยลังนั่น
โอ้นี่เจเอสนะครับ เนี่ยก็ตัดผมรอเลยวะ <laughs> ช่วงผมใหม่นะครับ
เบี้ยให้
วันนี้เจ๊ต้องไฟมาจากฝั่งฮะ
เอาไฟมาสี่บังครับสี่บัง
โอ้เครื่องมาหลายเลย ทีไรก็เสียเอ็ดเลยวันนี้
บังแรกเขาเปิดเรียบร้อยแล้ว
เอาเขาเปิดแล้ว
เก้าสิบห้าแปดสิบโอ้ยแปดสิบห้าเก้าสิบห้า
เจ๊หาคนมาเปิดของไฟท่อสามไปที่ท่องเนี่ยเปิดแล้วไปล่างไปจุดเลยนะมันจะไง
เขาจังสั้นหลานี่เดี๋ยวเขามาแม่นเหมือนละพวกพ่อยี่ไหมแม่นเหมือนตัวนี้ไม่ไทยยืนเปิดบอกไฟตัวนี้ไม่ใช่แม่นเหมือนตัวนี้
เนาะ เออ หาคนมาเปิดเรา
ลูกพี่เปิดเลยเพิ่นเนี่ย
คือราคาที่ถนนทั้งนั้นก็ไม่
<laughs>
สองเครื่องย่านคนลืมนี่ยัง
ท่อสองเครื่องก็จักเป็นแนวใดอีกได้บัด
พอสองเครื่องน่ะมันบ่มีจุดหรอก
จะสร้างไฟใหญ่นะครับมาเห็นไฟทอหน่อย
ผู้ค่อยจุด
ท่อสองบ่พ่อสองเครื่อง
โอ้ยมือมัน
มาหอดจอดถึงแล้วนะครับ มึงนะครับมึงมึงจะตกแต่งไฟก่อนไอ้เอาอยู่บนไปให้
กันไกล
ที่ไปเราไปเยอะ
มันสิแท่งหอด
ลุ้นรอครับลุ้นรอ
ปรุงเลย
ใส่อยู่ใส่หัว จำจำเลย
บ่เอานิ้วมานำอีก
อ่ะมากันต่อ ไปไหม อ่ะหลังจากที่เฮา กันหางตกแต่งหางเรียบร้อยนะครับดี ตอนนี้ขั้นตอนการล้างนะครับ ตอนนี้ก็สี่ห้าโมงสี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับ ก็จะล้างไปประมาณนี้ก็ ห้าโมงพอดีนะครับได้เวลา อ่ะเราไปดุนไปชมแม่น้ำกันไปมึงบรรยากาศแม่น้ำกันนะครับ ไป
สามร้อยสามร้อย มันธรรมดา ผมว่ายังยังว่าเหมือนคนยังได้ร้อย ร้อยเลยดิ
อืม
อ้าวเดี๋ยวนี่ว่าไงผมก็น้อยเหมือนคนโดนจนว่ากำลังได้ร้อยหนึ่ง
เที่ยสีได้
ว่าไงแม่นแล้วทั้งนี้เหมือนคนร้อยร้อยสาม
เก็บป่าเจ้าออกไปอย่างมัน
เหลือบางเดียวนะครับความหวังของหมู่บ้าน
ไม่หามาเก็บเงิน
คือว่าแข็งๆกันสันเนาะ
โยนลงหนองน้
ความหวังของหมู่บ้านนะครับเหลือไผ่สีทองบางเดียวนอกนั้นหมู่ไปหมดแล้วนะครับ ไปหมดเจียงนะครับอยู่นี่ครับ
อืมใช่ฮะฮะไป
ใหญ่ก้อนจะเฮ็ดก็เอาอันทอสองก้อนร่องข้ามเนาะ เอาเกียงไว้ใหญ่เฮ็ดแบบเดียวกันแต่ว่าประเทศต้องบาง เกียร์แต่แกงเดียวกัน ท่านก็เฮ็ดแบบเดียวกันแต่ว่าบ่ใส่ทองบางเอามาจุดร่องเบิ่งเบิ่งท่านมาแห้งไป
แล้วมันถึงลอตเตอรี่แล้ว
ท่านไรมาเป็นเย็บถุงไผ่ยังกูอยู่นี่ ไอ้เตะน้ำเนี้ยเห็นว่าก็ได้
ออกซีซี ที่บ้านสิเป๋าเนี่ยเป๋าอีหลีเนาะ
ชื่อหกหกแล้วเรียกเก้า
เหนียว ถึงน้ำเหนียว
ำผ่ามันเนี่ยผ่ามันคือมันเปลือก
แต่งคนนี้ มันมี
เจ็ด อันนี้
มันเปลี่ยนแปลง แปลง
ของใหม่ เด่นน้ำใช่
น้ำป้องแล้วเอาน้ำป้องให้ เอาน้ำเอาน้ำป้องหินเลย
ขี้ข้าน เป็นขี้ข้านนี่ไม่อยากไป จังบ่ม่วนบ่เอาแฮง
เดี๋ยวมือไปเงี้ยเลย ล้างมันมันงะ
นี่แหละกันล่างทั้งวันคือกันว่าล่างว่ามาไปพลังว่าเขาตัว มวน แม่นมา นี่ติดเบียร์ต้มนั่นมวน
ไปแล้วไม่หำไปแล้ว
คนเอามา
มันสิเป็นยังไงเนาะแนวบ่ได้ล้าง
คือจังบ่ได้กำหนดให้มันเลย ล่างให้แต่บ่ให้คือว่ามันสิเป็นแบบนี้เป็นใจ
เขาใส่ปุ๋ยเกลือ
ด้วนนอน
ดงบังบวกเทพ
โอ้ยสามร้อยไม่ได้เด้อ
แล้วบังเนาะตามบังเนาะ
ยังไหลไปสามร้อย
ถ้ามันผ่านไข่เด้อถ้าบ่ผ่านมันหมูแนวสิเกีย
เรื่องหางเขา
ลงบังลง
ผ่านจักบังก็แต่ผ่านจักบังโทรศัพท์ผ่านจักบัง
โทรสามไม่ได้ผ่านบังนี่มือ
บางนี่คิวสุดท้ายเด้อบางนี่บอกเขาแน่คิวสุดท้าย
เจ้าเงินวายเงินเจ็ดแปด
นี่ทอสองเครื่องได้ลูกได้ว่าแม่นทอสามเนี่ย
ทอสี่
มันจังหวะเดียวกันก็บัง
สบายว่าท่านแล้ว
อ่างเนาะไอ้ผู้เพื่อนจะมากับไปกี่เท่ากัน สมัยตะกี้เคยเฮ็ดลงไปหน่อยขาลำตัวหอดกล้องโซโล่ว่าคุณไหนยาวธรรมดาเออ
พ่ออย่าง
ท่อสองเมตรเมตรเจ็ด
ไม่เจ็ด
โอ้ยตำรวจเขาจะมายังเปิดยัง
ยัง
ยังครับ
เปิดเปิดยัง
การหาบ้างการหาบ้าง เขาครับ ครับเพื่อเขาเรื่อง หนึ่งสองแบบบางเงี้ยบางหนึ่งบางสองบางหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยอากาศเนี่ยมีเนาะอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วมันก็สร้างนมห้ามันเขาหนาวด้วยเดี๋ยวเป็นนมห้ามัน
เอาสายต่อมาก่อน
แต่ถือว่าไปถือทิศทางก่อนมาลงบะไก่เลยพี่น้องของหลวงเชือดเอาเลยลูกพี่แล้วก็สำคัญก่อนก็ใส่ไป เบิ่งไปน้ำกันจนว่าก้นหอดดินเลยพี่น้อง
สายเต็มสาย
ลากเนาะจุด ไม่พี่น้องไปเบิ่งกัน หย่อนมาลงบ่ไกลได้พี่น้องครับเป็นปลาคนเดียวของโลก
เทลาดแต้มของทีมกันลงมาเลย
ตัวลงคนเราก็เพราะหนาวตัวก็เหี้ยแตกแล้วว่าท่าน นะก็หูจักว่ามันเหี้ยแตกย้อนนี้ยังพี่น้องผู้ใดก็เจ้าหนี้เบิด เดี๋ยวตัวมูเสียบัดนี้จกตากันอยู่บัดนี้ อ่ะพี่แม็กมานี่หน่อยพี่แม็ก หย่อนมาลงบ่ไกลได้พี่น้องครับลงเชือด หย่อนมาลงบ่ไกล ครับอันนี้กินแล้วนี่มันถอดได้เลยพี่น้องนี่มันมืดแล้วเพียงสี่พี่น้อง
เพียงสี่สิบนะครับไผ่สีทอง
เพียงสี่ ขึ้นแล้วไป ถ้าบังมือบังสุดท้ายพลังมานี่ให้พี่น้องโชคดีสุขสุขคนมันหมานเด้อพี่น้องอาพร้อมครับเพียงสี่สิบขอทางเลยหนึ่งสามไปครับบังเมิน สามร้อยห้าวินาที ไปถือทิศทางดีนะพี่น้อง ไปอยากสีเพลกันเพียงสีพี่น้องราคา ไปอยากไปเปียกใส่ยอดตอนนี้เห็นอยู่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวรอคนคนเขาเห็นหรือไม่เห็น แต่ว่ามันก็ไปถึงทิศทางด้วยหรอกกับบังไฟ กับทดสอบด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะพากันเน้นเรา กับบังไฟ ช่วงนี้พี่น้องไฟลุกวาบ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 มา บังไฟมือบังสุดท้ายบังพิฐาน ผลงานไผ่สีทอง กับของไผ่สีทองบวกเทพทับหลวง บวกเทพทับหลวงนี่เนาะ เป็นบังไฟบ่เผาได้พี่น้อง ขึ้นได้เยอะก็กินเพื่อการเผาใหม่มันบ่มี ไหลแล้วก็เอียงทั้งหัวพี่น้อง กับไหลแล้วก็เอียงทั้งหัว ลงบ่ไกลดอกเดี๋ยวก็ได้เห็นตาเผากัน ของเทพทับหลวงบวกไผ่สีทอง หน้าฐานเหียนเลยรอด เตรียมล่อไว้ แบ่งมึงก็เบิ่งกับเมียน้ำ <laughs> มึงเองพ่ออยู่อยู่นี่ อ่าเลยอยู่ดอกพี่น้องเลยอยู่ดอก ก็มันก็จะข้ามคลองนี่ละ ก็ก็จะข้ามคลองมาเข้านี่แหละพี่น้องเลยอยู่ดอก กำลังได้ร้อยเจ็ดสิบ ของไผ่สีทอง ใกล้ๆนี่พี่น้อง ถ้าไปเห็นกันแน่งไปทางทางปลาปลานะ หรือว่าทางเขาเข่ามานะพี่น้องทางปลาปลาทางใดเนี่ยไปรถ กับบังไฟ กำลังได้ร้อยเก้าสิบ ไม่ไหวเลยพี่น้องไผ่สีทอง ครับหนักเลยหนักเลยพี่น้องเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย ตลอดเราฟังทุกคนทุกคนมือต้องไปพ้อกันไหมพี่น้อง ครับมือต้องไปพ้อกันไหม
แต่อะไฟ
แต่ที่ห้องห้องน้ำนี่แหละพี่น้องเรื่องแรก กับบังไฟถ้าไปเห็นเบิ้งกงย่างสองต้นคู่กันนะพี่น้อง ครับสิลงมาหา กับกงย่างสูงๆนะสองต้นคู่กัน
โอ้ยคือลง
นี่กำลังมาซา คือได้คือดีจังไดบุ
อ๋อคือหาว่าเปิด
เบิดตีแล้วพี่น้องของไผ่สีทองบวกเทพทับหลวงเวลาสองร้อยสามสิบสองวินาทีเอาครับสำหรับมือนี้สำเร็จแล้วให้พี่น้อง
อ่า บ่ไหวนะครับบินจำๆเลยเจ้าหัวไฟบ่แย้มนะครับหัวไฟบ่เปิดโอ้เสียดายพี่น้อง เสียดายเสียดายฮะสู้กันไหมครับผลงานของบังคู่มันก็ได้สองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสามสิบนะครับ <laughs> แม่นครับประมาณประมาณนะ ว่ากันไหมนะครับโอกาสหน้าปะพี่น้องกลับบ้านเฮา